ไอ้ด่านนี้ครับไม่โก
โอ้หวัดดีครับ
เออ
อัชชา
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาเข้าสู่แก๊งคอเด็ดกันนะฮะ แล้วก็มีตุ๊กตาตัวหนึ่งนะฮะ
โอ้ยกระตุก ให้ทายตัวอะไร
อืม
เฮ้ยตุ๊กตาใครเยี่ยมอ่ะ
อืม
ไม่ใช่เราหรอกใช่ไหมตุ๊กฆาตกรมั้ง
อุ้ยไม่มีมามามา
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
บอกให้แชทแจ้งโอ๊ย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 อย่ามองเขาตาเหี้ยร้อนเลยตาบอดเลย ไอ้ใครวิ่งอยู่ตรงนู้นวะนะ เอ้ยได้ยินเสียงเลื่อยเหรอ
พี่เอง
ไม่ใช่ดิ ไอ้หูเบาไม่ใช่ไม่ใช่หรอกมั้งไม่ใช่หย่อยหรอก คิดเองคิดเอง
นี่ กินไปเองนะ <laughs> อันนี้ผมปั่นอยู่เนินเนินแถวบ้านเล็ก
อืม ได้ยินเสียงแง่แน่แน่ โอเคผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่ไหนวะอยู่ข้างบ้านหอหอนาฬิกาหอนาฬิกา
อ๋อไอกาอ๋อไอบ้านใหญ่ปะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างหออยู่ข้างล่างนะ
เอ่อลีเจียน
โง่ แล้วแอนแอนมาจากไหนวะไอ้หูเบาจริงด้วย <laughs> หูฟาด ลีเจียน นี่ไงลีเจียนเจอแก๊งยาดิฟันเข้าไป หลอนแน่นอนเมื่อจะวิ่ง
ย่อยังไงนะย่อตัวไหนนะ
ย่อกดตัว control พี่
ชิงชิงชิงผ้านะ
อ้าวเล่นไม่เป็นเหรอ
แยกทีมนอนไปแล้วล่ะ
ไอ้มาจุกมาหาเราวะ เห็นอยู่เห็นอยู่
ล่ามไป
อุ้ยติด
เก็บหนึ่งเครื่องครับจุ๊กหนึ่งเครื่องครับสองเครื่องนะสองเครื่องนะ
อุ้ย
สองเครื่องสองเครื่องไม่ทันนะ
ชิงแล้วนะชิงแล้วนะชิงชิงไปชิงไป
โอเคโอเคโอเคไปทางไหนไปทางไหน
ไม่
โอเคเข้ามาผมเข้ามาผมเข้ามาผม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 มา
ไม่รู้ไปทางไหนอะ
โอ้ยโดนพี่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 
อ้าว <laughs>
ตามพี่ตามพี่
มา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 
พี่ พี่หลุดพี่หลุด
จิ้มวืดจิ้มวืด
อ่าผมโดนผมโดนไล่ผมโดนไล่
โอเค
น่าเชื่อว่า
โอเคโอเคโอเคปั้นต่อเนินปั้นต่อเนิน
ผมเล่นบ้านใหญ่นะ
โอเคครับ อยู่เนินอยู่เนินอยู่เนิน
โอเคโอเคโอเค
ไปฮิวเนินได้นะพี่ฮิวเนินได้
ไม่โดน
แยกไม้ก็ได้
เปไม้ไปหนึ่งที
พี่พี่ปั่นเครื่องหนึ่ง
โอ้
โอ้ยโอ้ย
พี่ฮิวก่อนไหมพี่จะตายแล้วพี่พี่จะล้มแล้วพี่
เครื่อง เออ
อยู่เฉยที่ซ้ายค้างอะ
เจอ
เอาโหโดนไล่จบละ
จุกพี่จุกพี่พี่พี่โดนอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มองไม่เห็นนะโอ้ยนู่น
หลบ เดี๋ยวเลยใช่
ไม่นะ ไล่ต่อไหม
โดน
ต่อ
ไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อขึ้นบน แต่ว่าพี่พี่พี่เดาทางผิดไงเมื่อกี้
ไม่ละพี่ โอ้ยมาเนินวะอยู่เนินอยู่เนินอยู่เนิน
อย่าเดิน
พี่อยู่ตรงเนิน
เอาไปบ้านเล็ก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 ไปบ้านเล็กแล้ว
โอเคครับผม ผมฮิว
เขาวิ่งไปแล้วนะ
โอเค
ใครปั่นอยู่อ่ะสองคนอ่ะไม่ใช่สองคนดิ เขาบ้านเล็กไปแล้วเจอ Uncle Roger
ไล่ไล่คอยเด่นอีกคนหนึ่ง
อืม
เลยขอได้อีกคนนึงคนไหนอ่ะ <laughs> ระบุชื่อหมายเลขหนึ่งหมายเลขห้า
ไล่ไล่ไล่เพื่อนอะไล่เพื่อนอะ
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวผมพาลุยครับผม <laughs> บ้านใหญ่ครับ
อ้าวออร่าขึ้นเฉยเลยทำไมวะ เฮ้ยใครอ่ะ
ออร่านี่ไงเอเพื่อนแปะเครื่องไว้
อ๋ออ๋ออ๋อหูฟังหูฟัง
แปะเครื่องไว้ เป็น ใช่ ก็ดักฟัง
เพื่อนซื้อหูฟังมาวะ เออก็นี่ก็เสร็จเลยดิ
ปั่นบ้านใหญ่นะครับ
โอเคติดต้องเสร็จ โอ้ยเข้ามา โอ้ยล้ม
เพื่อเรียบร้อย
เฮ้ยแขวนโอ้โห
อ่าแขวนแล้วคนแรก
เฮ้ยเขาเขามีนี่มีนี่มีอะไรวะมีวิ่งไม้แต่เด็ดเปิดที่ซื้ออ่ะ
อ๋อเอสไลด์ไม้แตก
ใช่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 เออแขวนเนินแขวนเนินแขวนเนิน
ของเดเดช
เออ
โอ้โห
จะไล่ไม้แต่ระดับมา
แขวน
ระเบิดเครื่อง
โมสา
แขวนแขวนบึ้ม
แขวนบึ้ม ระเบิดเครื่อง
เทสาวขาวบึ้มสามเปิร์กันนะนี่เปิร์นึงเปิร์อะไรไม่รู้อะ
ใช่
<laughs> โมสาคณะญาติได้ใช้มีประโยชน์จะตายทำไมคนไม่ชอบกัน เปลืองช่องแหละนานๆไม่ค่อยได้ใช้ขนาดนั้นถ้าช่ำแล้ว
คอเด็ดคอเด็ดคนเจ็บอ่ะเออแบบโดนไล่
<laughs> วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเอาพี่
วิ่งมึนเลย เหี้ยใครวิ่งมาจิ้มเลยจิ้มวืด ช่วยเลยพี่ช่วยเลยเขาไม่สนใจไม่สนใจ
ผมนี่ก็ปั่นเนียนนะ
ไม่สนใจก็เหี้ยละ อันแน่
อุ้ยหืม
หลอกไฟหลอกไฟหลอกไฟ
เฮ้ย
หลอกไฟ หลอกไฟ
หลอกไป
เฮ้ยมันเฝ้าไอ้เหี้ยตกเฟสแล้ว
โอ้ย
ชิงแล้วชิงแล้ว ไล่ไปชิงคนอื่นต่อแล้วไปช่วยได้เลยฮะ
ให้มันอย่าขึ้นมานะ
<laughs>
โอ้ โอ้วิ่งกันเป็นจัดติงจาเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วซ้ำน้ำควยเลย
อ้าว <laughs> เรียบร้อย
เอาตายเลยเอา
มีคน
โอ้โห
มีคนตายแล้วหนึ่งคน
โดนแขวนตกเฟสไม่พอโดนซ้ำด้วยไอ้เหี้ยเซ็งว่ะ
<laughs>
ตายเลยไอ้กล่องพยาบาลยังไม่ได้ใช้เลยเฮ้ย
โอ้โห เออ เรียบร้อย
กล่องพยาบาลยังไม่ได้ใช้เลยเต็มหลอดอยู่เลยโหแต่งเต็มด้วย ใครมาเก็บวะ
ยิ้วก่อนไหม
โอ้ โอ้
มันมา พี่หนีก่อนนะ มันมาก่อน
เดี๋ยวคอเกมมันไม่ตามไปนะ
ไรคนเจ็บครับ
เจ็บหรอเจ็บ
ไล่กู ไปไป
อัพทำไม
เดี๋ยว
อุ้ยโดนเฉย
อยู่นี่นะพี่ ย่อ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 หยุดหยุดเลยเขาไม่ไล่แล้ว ย่อฮิวคลิกซ้ายค้าง ซ้าย
ไม่มีฮิว
พี่เจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มีกล่องฮิว ไม่มีฮิว
พี่เฟิร์สฮิวพี่เฟิร์สฮิวตัวเองมันไม่ใช่เหรอ
ไม่ทำไม่ไม่ทัน
กดตรงไหน
อยู่เฉย คลิกซ้ายค้างอ่ะไม่ขึ้นเหรอเออนั่นแหละ
อ่ามันแขวนเสาขาวแล้วมันหาเสานะเสาขาว แน่นอนเสาขาว
แฟนเสาเดินเลยนี่หว่าเสาเนิน
เสาเนินเสาเนิน เฮ้ยโอกาสหลุดสูงนะ
เสาเนินที่ล้มเหรอ
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดหรือเปล่า โอ้ไม่หลุดไอ้เหี้ยเต็มหลอดแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว แล้วมันไล่ต่อฮะ
เพื่อนทันอยู่เพื่อนแปะโฟนแล้ว
อู้เห็นเฉย
เห็นเพื่อนเห็นเพื่อนเห็นเพื่อน เรียบร้อยจิ้มชิง
มันวิ่งไม่ได้
วิ่งไปช่วยเลยพี่มันอยู่บ้านเล็กแล้ว
ทำไมวิ่งไม่ได้วะ
วิ่งอยู่นี่ไงพี่ก็วิ่งอยู่นี่ อะไรเป็นบ้านเล็ก
อะไรเพื่อนบ้านเล็กอยู่
เฮ้ยหลอกไฟ แล้วเพื่อนก็หลงไง <laughs> เอาล้มดิ
อ่ะของพี่ต้องฮิวก่อนนะพี่ ของพี่ต้องฮิวก่อนเพราะ
ไม่ล้มว่ะ
พี่ติดแผลเล็ก
โอ้ยปีนหน้าต่างเลย ไม่มีฉงนไม่มี เอ้ยวนได้ทั้งวันอะ
แกงคอเด็ด
วนได้ทั้งวันอะวนบ้านเล็กได้ทั้งวันอะเพื่อนอะ <laughs> เอ้ยวนได้ทั้งวันอะได้ทั้งวันอะได้ทั้งวันอะหลอกไฟยังไงได้ทั้งวันมาดิเอ้าฝันวืดเอ้าเอ้าได้ทั้งวันอะได้ทั้งวันอะ <laughs> ได้ทั้งวันอะ
แต่ทั้งวันจริงๆ
จะตีบลูทูธแต่มีดสั้นไปหน่อยอืมล้มเลยบัตรลัดขึ้น
เออ เรียบร้อย
<laughs> บัตรลัดข้างหน้า อุ้มเลย
ผมว่าต้องปั่นไปรวมกันแล้ว
จริง เพื่อนเฟสแรกปะ ไอ
เฟสแรกเฟสแรก จะขอขาวหรือเปล่านะ
ไม่รู้
กลัวมาก
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปช่วยนะกัน
ตุ้ม เอาเพื่อนออกเลย <laughs> ออกเลย ชักพักเลย
เฮ้ยเจอผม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 
เฮ้ยเอาบอทมันโหดพี่ ช่วยช่วยพี่พี่ไม่ช่วยบอทเลยพี่บอทมันโหดบอทเก่งบอทเก่ง <laughs> เย็ดเจ็ดสิบสองด้วย <laughs> พี่ เจ้าเท่อะ พี่พี่มาหาพี่นะพี่
เอาไปหาพี่
วิ่งมาแล้ว ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
อืม
อืมบอทโดนดูบอทเล่นดูบอทโหดบอทโหด
ไล่บอทหรือเปล่า
เออไล่บอทมึงโดนบอทมึงโดนบอทวนแน่บอทวนนี่เหี้ยบอทวนมึงตายพับไม้ไปเลยไอ้เหี้ย
ไล่บอทหรือเปล่า
เอากลับกลับทิ้ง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  บอทวน
มาทิ้งเหรอ
เอ้ยกลับมาหาบอทแล้วบ้านเล็กบ้านเล็ก อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก เก็บทั้งวันอะบอทตัวเนี้ยได้ทั้งวันอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตาหน้าฮะ
คือผม
เอายืนเฉยไปแล้วพี่มันเฉยยืนเฉยไปแล้ว เฮ้ยมันค้างแล้วพี่มันเด็ดดุดไปแล้ว
ฮะ
killer ยืนค้างไปแล้วยืนยืนอื้อเลย
คือแล้ว
เออยืนยืนมึนเลยยืนปือไปเลยอะ ปือจริงปือจริง มึนเลย
killer killer ถึง กับยอมแพ้
กินเลยกินเลยเจอบอทวนเข้าไปเที่ย่ว
ที ที่ ที่ไล่ที่ไล่บอดไม่ได้
วนสามรอบพับไม้ตันหน้ายังงอนเลย ยังโหดอ่ะ เฮ้ยบอทเก็บกล่องพยาบาลผมไม่ฮิวบอทฉลาด
บอดฉลาด
ไอ้เหี้ยบอทเปิดไม่สุดว่ะ
แล้วแล้วก็ปั่นเสร็จฮะเรียบร้อย
ไอ้บอทไม่มีอะดรีนาลีนเอาเลย
แต่ปัญหาก็คือ
แกยังไม่เดินเลยนะแกยังอยู่
แต่ยังอยู่อ่ะ
แกยังยืนปืนอยู่เลย
ผมเปิดประตูครับ
เฮ้ยบอททิ้งกล่องด้วย
ประตูไวเปิดประตูไวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช้เสร็จทิ้งเลย ตายไปหนึ่งคนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอทมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่เป็น perk ไอ้นี่ perk หนึ่งสี่อ่ะเออ
เอาคนละประตู บอทคนละประตูว่ะบอทคนละประตู
เปิดละ
ออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมี ผมมี challenge เล่นเนี่ย
อะไรอยากอยากลงรูมเหรอ <laughs> เดินออก <laughs> เดินออก <laughs> เอ้ย
เอาตุ๊กตาหิมะออกไปด้วย
มันจะได้ชุดกลับไปใส่ไหมวะ เริ่มตาหน้ามาเลยชุดนี้เลย ยังฮาเลยนะชุดเนี้ยเริ่มตาหน้าเอาชุดแตกเหรอ
แตก
ไหนดูดิ perk อะไรอ่ะ
ถ้าถ้าชุดมันเดินได้จะคงจะดี
อันนี้เตาขาวสลายตัวนี่ไฟกระชากอ๋อไฟกระชาก ไม่ได้เอ๊ะแมกกระชากไม่ได้ใช้เลยวะไม่เห็นขึ้นเลย
สรุปแล้ว
เอ้ยบอทโหดเว้ยกดกดไลค์ให้บอทเลย <laughs> กดไลค์ชอบชอบ <laughs> กดไลค์ให้บอทชอบชอบบนไม้สำหรับพังไม้ใส่งอนเลยยืนปืนเลย <laughs> อยากเห็นอยากให้เห็นที่หายไม่ได้อ่านไว้
อ่าสรุปแล้วนะฮะก็คือแก๊งคอเด็กของเรานะฮะตายไปหนึ่งคนนะฮะแล้วก็รอดสามไปที่เรียบร้อย
เขาเรียกเขาเรียกว่าการเสียสละที่จำเป็น
และมีคนที่เป็นบอทอยู่หนึ่งคนนะฮะ
เอ้ยมันคลิกขวาวิ่งใส่ลีเจียนอ่ะ
โอเคฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อไม่เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะช่อง TEEMO Gamer ก็ขอตัวไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
เฮ้ยอยากได้แต้มเยอะมากอะแล้วตาหน้าเริ่มกดเลยผมกดออกเลยเนี่ยเริ่มการกดออกเลย
เฮ้ย เห็น <laughs>